ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเสียเลยพ่อ แอดไลน์ไปได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเชลซีในศึก เอฟ เอ คัพเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ผลงานของเจ้าบ้านนั้นต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีของตัวเองมาได้อย่างต่อเนื่องครับ สิบห้า เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ สิบสาม และเสมอ สอง เกมด้วยกันครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชลซี ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากอยู่เหมือนกันครับ เพราะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยไม่ได้แค่ สอง เกมเท่านั้นครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเก็บถ้วยแชมป์ในเวลาได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ ป๋าจุนสะดือจุนฟันธงเชียร์ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ